สวัสดีค่ะ วันนี้รถมือสองราคาหลักหมื่น มีรถคันใหม่มาแนะนำนะคะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu มังกรทอง TFR ค่ะ เป็นรุ่นหน้าย้อยนะคะ ปี 95 นะคะ เป็นพวงมาลัย power แท้เลยนะคะ คันนี้สวย เครื่องแน่นมากนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเติมน้ำมันแล้วขับกลับได้เลยค่ะ ช่วงล่างดี คัสซีไม่มีดำไม่มีผุนะคะ แอร์เย็นนะคะคันนี้ ภายในสวยสะอาด เบาะไม่มีขาดนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ขับทางไกลสบายนะคะคันนี้ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เอกสารเป็นเอกสารโอนลอยนะคะ คันนี้พ่อค้าเขาเปิดราคาอยู่ที่ 118,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ หรือว่าโทรสอบถามก่อนได้นะคะที่เบอร์ 0813789790 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ